ฮัลโหล ฮัลโหล เพื่อนๆจ๋า มาทำความสะอาดนอกชานกันจ้ะ เนี่ย เดี๋ยววันนี้หนูแมวจะทานอาหารข้างนอกจ้ะ เนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่น้ำยาเลย <laughs> ยังไม่ได้ปรุงจ้ะอันนี้ ต้องไปเอาไอ้จุลินทรีย์มาปรุงจ้ะ เวลาไม่ค่อยมีเลยหนูแมวทำทั้งไร่ทำทั้งอาหารถูบ้านทุกอย่างจ้ะเนี่ย เนี่ยจ้ะวันนี้อากาศดีจ้ะที่รักจ๋า นี่ดูอากาศดีจ้ะนี่ลืมให้โชว์จุลินทรีย์เนี่ยอากาศดีมากจ้ะเนี่ยข้างนอกนะตามสวนตามไร่เขาเนี่ยสวนที่แมวลงไปรดน้ำจ้ะอันนี้สวนจ้ะที่รักจ๋าระฆังพระตีแล้วเนี่ยอันนี้ต้นสตรอเบอรี่จ้ะสตรอเบอรี่ต้นสตรอเบอรี่หน้านอกชานของหนูแมวเขาออกดอกก็จะที่รักจ๋าเนี่ยเขาจะออกผลแล้วเห็นไหมเนี่ยเนี่ยจ้ะอันนี้ก็เพาะพวกเมล็ดนะจ๊ะไม่รู้จะเกิดแล้วไม่เกิดก็ลองกันดูนะจ๊ะที่รักจ๋าไปถอนต้นสตรอเบอรี่ออกเมื่อกี้นึกว่าไปถอนหญ้าขอโทษที <laughs> เนี่ยจ้ะแล้วก็มีไอจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยังไม่ได้ทำเลยจ้ะที่รักจ๋าเอาน้ำมาพักไว้ก่อนอันนี้เครืออันนี้เขาจ้ะอันนี้น้ำยาเขาที่แมวหมักเอาไว้อะนะเดี๋ยวต้องเอามาผสมจ้ะที่รักจ๋าระฆังวัดตีงงเงงงงเงงแล้วนี่เครื่องทำสวนจ้ะเนี่ยเครื่องทำสวนของหนูแมว <laughs> เดี๋ยวมาดูกันจ้ะเพื่อนๆจ๋าว่าหนูแมวทำยังไงไม่มาดูทำความสะอาดกันจ้ะโอเคนะรักเพื่อนๆจ้ะเดี๋ยวมาดูว่าหนูแมวทำอะไรบ้างโอเคจ้ะเดี๋ยวจะส่งให้ดูจ้ะรักจ้ะ